รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Elephant.
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำเสนอถ้ำพระธาตุที่อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นตอนแรกนะคะ แต่เนื่องจากเวลาของรายการได้หมดลงก่อน ทั้งที่ยังมีเรื่องราวพร้อมด้วยภาพประกอบอีกจำนวนมากที่จะนำเสนอเป็นตอนที่2ค่ะ
จุดเด่นของที่นี่ก็คือหินงอกน้ำกระเซ็น
สวยงามจริงๆเลยค่ะ เป็นห้องสุดท้ายของถ้ำพระธาตุค่ะ ก่อนจะจากกันในตอนแรกเป้ได้เรียนท่านผู้ชมว่าถ้ำพระธาตุนั้นแบ่งออกเป็น7ห้องด้วยกันนะคะ ซึ่งได้นำเสนอไปแล้ว5ห้องยังเหลืออีก2ห้อง ก็คือห้องปะการังและห้องม่านลิเกค่ะ เป้ขอให้คุณพ่อเริ่มเล่าถึงการไปสำรวจห้องปะการังและห้องม่านลิเกของถ้ำพระธาตุได้แล้วค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อให้การเล่าเรื่องการสำรวจถ้ำพระธาตุดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ผมขอย้อนไปเล่าสั้นๆ ถึงจุดเด่นๆของถ้ำพระธาตุที่นำเสนอไปในตอนที่แล้ว ก่อนอื่นต้องขอชมการบริหารจัดการถ้ำพระธาตุโดยอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ซึ่งได้ก่อสร้างทางเดินเป็นหิน ร่วม600กว่าขั้นขึ้นไปยังตัวถ้ำและภายในถ้ำก็ยังได้ก่อสร้างทางเดินซีเมนต์มีราวและรั้วกั้น ยกพื้นขึ้นจากพื้นถ้ำทำให้พวกเราเดินชมถ้ำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย จุดเด่นด้านประติมากรรมถ้ำก็ได้แก่หินพระธาตุหินงอกน้ำกระเซ็น และหินโปร่งแสง ตลอดจนหินน้ำไหล หลายแท่งและทนบหินปูนเคลือบแร่แคลไซต์สีขาวเป็นต้นครับ
ได้ยินอาจารย์ชัยพรพูดว่า ยังมีม่านหินย้อยที่สวยที่สุดนะ ก็อยากจะดูเหมือนกันนี่กำลังเดินไป เหลือโถงที่6กับโถงที่7คงจะอยู่ใน2โถงนี่แหละไปเดี๋ยวไปดูกัน
ในตอนนี้ ผมจะขอนำท่านผู้ชม ไปสำรวจห้องที่ 6 คือห้องปะการัง ซึ่งผู้จินตนาการตั้งชื่อห้อง คงมองเห็นหินงอกน้ำกระเซ็นจำนวนมากขึ้นเป็นดง มีลักษณะเหมือนกองปะการังใต้ทะเลจึงได้ตั้งชื่อเช่นนั้นขึ้น แต่ผมดูแล้วจินตนาการว่าเหมือนผักบรอกโคลี หรือผักแขนงของกะหล่ำปลีมากกว่า แต่จะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสวยงามมหัศจรรย์แปลกตา ที่ไม่เคยพบในถ้ำไหนมาก่อน ในตอนที่แล้วผมนำภาพมาให้ชมเพียงช่อเดียววันนี้นำมาให้ชมเป็นดงเลยนะครับ
เนี่ยเรามาถึงห้องที่6นะครับ แล้วก็จุดเด่นของที่นี่ก็คือหินงอกน้ำกระเซ็น อย่างที่เห็นอยู่เนี่ย คือมันกระจายออกไป นะน้ำที่หยดลงจาก หินย้อยมันก็ออกมาเป็นหินงอก หลายแท่งด้วยกันกระจายไป
ได้สนใจชื่อเรียกหินงอกน้ำกระเซ็นว่าทำไมถึงเรียกเช่นนั้นนะคะ ได้เห็นด้วยกับคุณพ่อนะคะว่าดูเหมือนบรอกโคลีหรือผักแขนงของกะหล่ำปีมากกว่าปะการังค่ะ จึงได้ไปถามอาจารย์ชัยพรถึงที่มาของชื่อนี้ ก็ได้คำตอบว่าเป็นหินงอกที่เกิดจากน้ำที่หยดหรือไหล ลงมาจากเพดานถ้ำแล้วมากระทบกับส่วนบนของหินงอกหรือชะง่อนหินที่ผนังถ้ำ แล้วแตกและกระจายและกระเซ็นลงมาด้านล่าง หรือกรณีที่มีเพดานถ้ำสูงมากๆเมื่อมีน้ำไหลลงมาถูกแรงต้านของอากาศทำให้มีการกระจายตัวของน้ำ แล้วจะเกิดการตกตะกอนเป็นของแข็งและมีการพอกตัวของสารหินปูนหลัก คือแร่แคลไซต์บริเวณด้านล่าง โดยเฉพาะที่ฐานของหินงอกหรือตามเสาหิน ทำให้มีลักษณะคล้ายกลีบดอกไม้ มักพบในโถงถ้ำที่มีเพดานถ้ำสูงมากๆนอกจากถ้ำพระธาตุแล้วก็พบที่ถ้ำภูผาเพชรจังหวัดสตูลอีกด้วยนะคะ ในต่างประเทศบางแห่งเรียกว่า Stone Flower หรือว่าดอกไม้หินค่ะ อาจารย์คะตรงนี้นี่เรียกว่าอะไรคะเป้ดูเนี่ยดูคล้ายๆกับปะการังใต้ทะเลเลยค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของ หินงอกหินย้อยที่เกิดในโถงที่มันมีความสูงมากๆเวลาที่น้ำซึ่งมีสารหินปูนมันตกลงมาเนี่ยมันจะกระจายตัวทีนี้ก็กระทบกับ หินข้างบนด้วยมันทำให้เกิดการกระจายตัวแล้วทำให้เกิดการพอกงอกรวมๆอันนี้เราจะเรียกว่าหินงอกน้ำกระเซ็นนะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของ ถ้ำที่มีโถงสูงนะครับ
สุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียวเราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้าพร้อมจะพาไปเที่ยว
ในบริเวณเดียวกันที่เราพบ หินงอกน้ำกระเซ็น เราก็พบหินรูปร่าง แปลกประหลาดอยู่2กลุ่ม ไม่เคยพบที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน อันนี้เขาต้องขอถามอาจารย์ชัยพรอีกครั้ง เราก็ได้ความรู้ว่ากลุ่มแรกน่ะ เป็นหินกลุ่มที่เกิดจากการพังของหินน้ำไหล หรือเสาหินหรือหินย้อย ซึ่งเกิดจากเยี่ยวของค้างคาว ซึ่งมีจำนวนมหาศาลในถ้ำนี้ มีฤทธิ์เป็นกรด และน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดจากเพดานถ้ำ หยดลงมา จึงเกิดการละลาย ไม่ใช่การฟอกหรืองอกขึ้นมาใหม่ ถ้ำพระธาตุเนี่ยเป็นถ้ำที่เก่าแก่ และมีการพัฒนาการมาค่อนข้างเนิ่นนาน จึงพบหินถล่มจำนวนมาก ที่พื้นถ้ำครับ อาจารย์ชัยพรได้อธิบายถึงหินกลุ่มที่2นี่ว่าเป็นหินถล่มเก่ามาเช่นกันที่ถูกน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรด ละลายจนเกิดเป็นหลุม ที่เห็นเป็นดำๆนะ นั่นคือแร่แมงกานีสออกไซด์ ที่ไหลมาเคลือบ ในภายหลังครับ
นี่คือหลักฐานการเกิดหลุมยุบ เกิดหลุมยุบเพราะว่ามีโพรงข้างใต้ ซึ่ง มีองค์ประกอบและมีหลักฐานชัดเจนในถ้ำนี้และรวมทั้งเป็นเหตุให้เกิดการพังทลายของหินบริเวณหลังคาถ้ำและเพดานถ้ำทำให้โถงนี้มีความกว้างใหญ่มากขึ้นนะครับ
โอ้โหนี่ดูเนี่ย ไฟมันไม่พอแล้วเนี่ย หินน้ำไหลด้วยเนี่ย
ครับ จริงๆตรงนี้สูงนะ ผมรู้สึกหายใจ หน่อยๆเลยรู้สึกได้เรารู้สึกได้นะครับ
ทำไมนะอาจารย์
มันจะหายใจฝืดๆหน่อย อาทิตย์ที่แล้วก็น้อย
อะไรครับ
คาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ปกติถ้ามันสูงเนี่ยมันจะดับเมื่อถึงระดับเพราะว่าคุณสมบัติ พิเศษของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คือ ไม่มีสีไม่มีกลิ่น และจะหนักกว่าอากาศนะครับ กรณีที่มีคนเสียชีวิตที่ปากช่องก็เพราะอย่างนี้ โดยเฉพาะในโถงที่เป็นโถงลึกในแนวดิ่งนะครับแล้วก็ไม่มีทางระบาย ก๊าซมันก็จะเลี่ยดินอยู่นะครับโอเคผมไม่เยอะฮะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงฤดูด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ในที่สุดคณะของเราก็มาถึงห้องที่7ซึ่งเป็นห้องสุดท้ายของถ้ำพระธาตุ เรียกว่าห้องม่านลิเกก็ทำให้ ชวนค้นหาว่าทำไมจึงตั้งชื่อห้องเช่นนั้น เจ้าหน้าที่อุทยานที่นำทางเรามาก็ชี้ให้ดู หินน้ำไหลขนาดสูงใหญ่มาก2แท่ง ตั้งอยู่คู่กัน ดูเป็นหินแฝด หรือม่านขนาดใหญ่ ก็ถึงเป็นที่มาของคำว่าม่านลิเกครับ เนื่องจากตั้งอยู่ติดผนังถ้ำในระดับสูง ทำให้ด้านล่างของหินน้ำไหลนั้น มีม่านหินย้อยแบบม่านเบคอนด้วยครับ และในห้องเดียวกันนี้ เราก็พบหินน้ำไหลเคลือบด้วยแร่แคลไซต์สีขาว มีประกายระยิบระยับ ส่งน้ำลงสู่ทำนบหินปูนขนาดจิ๋วจำนวนมาก และจุดเด่นที่มหัศจรรย์ ก็คือ ม่านหินย้อยเบคอน เป็นแผ่นขนาดใหญ่ ตั้งเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆซึ่งไม่เคยพบที่ถ้ำไหนมาก่อนนะครับ และเป็นม่านหินย้อยเบคอน ที่เกิด ขึ้นมาแล้วเป็นเวลานานมาก
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายไหมเป็นม่านถึง
โอ้โห ดูสิ นี่เบคอนเลย
ม่านเบคอนของแท้เก่าเลยรุ่นเก่าเลยครับเป็นอดีตนางงามที่ว่าเนี่ยแต่ท่านจะเห็นว่ามันมีสภาพเป็น เก่าและผุแล้วก็ร่วงโรยพัง
ร่วงโรยไปตามกาลเวลา
ครับอันนี้แตะไม่ได้เลยนะครับยิ่งแตะนิดเดียวก็พังเห็นไหมทั้งข้างบนฮะ เนี่ยการสูญเสียน้ำการพัฒนาต่างๆก็จะพังนะครับ
ผมขอทบทวนนะครับว่า ม่านหินย้อยเนี่ยเกิดบนเพดานหรือผนังถ้ำที่เอียง ก็ทำให้น้ำที่ซึมและไหลเป็นทางไปตามหิน แทนที่จะหยดลงมาแบบจากหินย้อย ก็ทำให้มีผลึกเกาะอยู่บนหิน และสะสมจนเริ่มเป็นแผ่นเล็กๆและขยายกว้างขึ้น และยาวตรงลงมา จนเป็นแผ่นขนาดใหญ่มาก กลายเป็นม่านหินย้อยขึ้นมาหลายชิ้น มีแถบสีอ่อนและสีแก่สลับกัน ดูเหมือนแผ่นเบคอน จึงถูกเรียกกันว่าม่านหินย้อยเบคอนครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ตรงที่ใครไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว
สวยงามจริงๆเลยค่ะ มีความงดงามอลังการมากด้วยค่ะ อันนี้เป็นห้องที่7นะคะ เป็นห้องสุดท้ายของ ถ้ำพระธาตุค่ะ
ยังคงมีน้ำซึ่งมีสารหินปูน ละลายมาเสริมอย่างต่อเนื่องทำให้เกิด เป็นทั้ง โฟลโตนด้านบนข้างปลายก็จะเป็นพวกหินย้อยเป็นม่านหินย้อยแล้วก็มี โฟลโตนข้างล่างนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญคือน้ำที่ลงมาตรงนี้ มันมีความเข้มข้นสูงและบริสุทธิ์สูงจึงทำให้เกิดเป็นแร่แคลไซต์ที่เป็นผลึกขนาดจิ๋วนะครับผลึกของมันเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนเป็นการเจียระไนโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นเวลาโดนแสงตามต่างๆมันจะเกิดการสะท้อนน้ำที่เหลือผ่านลงมาก็จะลงมาที่ข้างล่างจะกลายเป็นทำนบหินปูนนะครับ
อืมอันนี้
เกิดเป็นทำนบหินปูนขนาดจิ๋วเต็มไปหมดนะ
เล็ก
แล้วก็ยังคงพอกอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ
ได้ติดใจม่านหินย้อยเบคอนในห้องม่านลิเกมากค่ะ เพราะว่าไม่เคยพบที่มีขนาดใหญ่แล้วก็จำนวนมากเท่าที่พบในถ้ำนี้มาก่อนค่ะ เป้ได้เดินนำทีมงานช่างภาพชมอย่างละเอียด บางจุดเหมือนเดินผ่านอุโมงค์ม่านหินย้อย ทั้งสองข้างถูกขนาบด้วยม่านหินย้อยเบคอน เสียดายนะคะที่บางส่วนเกิดมานานแล้ว แต่ว่าหักชำรุดเสียหายไปตามกาลเวลาค่ะ ทั้งโดยธรรมชาติแล้วก็โดยฝีมือมนุษย์ แต่ก็ยังยิ่งใหญ่ประทับใจมากค่ะ
เราได้ทยอยพบม่านหินย้อยเบคอน มาเป็นระยะระยะ ในแต่ละถ้ำ โดยมีขนาดใหญ่ขึ้นและมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อันนี้สร้างความตื่นเต้น ให้เกิดขึ้นเป็นลำดับ จากถ้ำในเชียงรายไปปางมะผ้าที่แม่ฮ่องสอน จนกระทั่งได้พบ ในห้องสุดท้ายของถ้ำพระธาตุที่กาญจนบุรี ซึ่งถือว่าเด่นที่สุด แล้วก็ไม่นึกเลยว่าจะมีความสวยงามเขาเรียกว่าวิจิตรการตาขนาดนี้ได้ เราถ่ายภาพกันมามากมาย เพราะหลายมุมที่เนี่ย มีมุมให้เราถ่าย หลายมุมมาก เรียกว่ามีแรงเท่าไหร่ก็เอาก็ซัดกันเข้าไปเถอะ ขอนำภาพม่านหินย้อยเบคอน อีกมุมหนึ่งมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ นอกจากนั้นในโถงเดียวกันนั้น มีอีกด้านหนึ่งซึ่งติดอยู่กับห้องปะการัง มีภาพเขาเรียกว่าภาพพาโนรามาที่สวยงาม กลุ่มแรกมีขนาดมหึมา สีน้ำตาลอมเหลือง ซึ่งมีแร่เหล็กออกไซด์ผสมอยู่มาก ตัดกับสีขาวปุยหิมะของหินน้ำไหล แร่แคลไซต์มีริ้วยาวมาก ซึ่งเป็นกลุ่มที่สอง และถัดไปเป็นดงของหินงอกน้ำกระเซ็น ซึ่งอยู่ในห้องปะการังครับ
ท่านผู้ชมครับ เราใช้เวลาอยู่ในถ้ำพระธาตุเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ยคิดว่าประมาณ 4 ชั่วโมง เพราะว่ามีสิ่งที่น่าสนใจที่เราได้นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้ว ในที่สุดเราก็เดินมาสุดทางเดินยกพื้น ก็รู้ว่าใกล้จะถึงทางออกแล้วครับ เจ้าหน้าที่อุทยานบอกเราว่า จากนี้ไปทางจะค่อนข้างแคบ แต่ก็ไม่ยาวมากนัก แต่ต้องมีก้มบ้างมุดบ้าง และก็บีบตัวให้ผ่านช่องแคบออกไป แต่ในที่สุดพวกเราทุกคนก็ผ่านพ้นมาได้ครับ แล้วก็ถือว่าวันนี้พวกเราสนุกตื่นเต้นกับการสำรวจถ้ำพระธาตุ ซึ่งถือว่าเป็นการประจนภัยแบบเบาๆ แล้วก็ได้สาระความรู้และภาพกลับมาด้วยมากมายครับ ในตอนต่อไปทีมงานของเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เราจะนำท่านผู้ชมไปร่วมสำรวจถ้ำทานลอดน้อยกับถ้ำทานลอดใหญ่สองถ้ำด้วยกันนะครับถ้ำทานลอดน้อยแล้วก็ถ้ำทานลอดใหญ่ และขอเรียนได้เลยว่าทั้งสองถ้ำก็มีการผจญภัยที่ตื่นเต้นอาจจะหนักกว่าที่ถ้ำพระธาตุโดยซ้ำไปก็ขอให้ท่านผู้ชมคอยติดตามชมนะครับ รับรองว่าสนุกและตื่นเต้นแน่ครับท่านผู้ชมครับ เวลาของรายการวันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ผมกับทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนจะจากกัน ผมกับทีมงานก็ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ที่ได้เอื้อเฟื้อสนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว
โอ้ย ผมต้องรีบไปครับ ผมปวดท้อง แล้วไกลโคตรเลย
เลยลงเขาไปเลยลง
ปวดฉี่วะ
ไม่เคยเห็น ยากเย็นก็ไม่หวั่น
อ้าวไม่บอกว่าถ่าย
เราจะไป ที่ตรงนั้น
ให้มันไหลลงมาหน่อยเรายืนทั้งวันเลย <laughs> ยืนในถ้ำมายืนด้วยส้น
ฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า